สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่สิบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่เก้ากันนะคะ แล้วก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มาดูผลของวันที่เก้ากันก่อนค่อยดูแนวทางของวันที่สิบนะคะอ่ะสำหรับของวันที่เก้าเนาะแอดให้เด่นที่สาม เจ็ด เก้าไปวิ่งรูดที่สามนะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่สามเนาะในรอบเฉพาะกิจนะคะสองเจ็ดศูนย์ล่างสามหนึ่งนะคะอ่ะเด่นที่เจ็ดแอดมาเนาะถ้าใครนำเจ็ดไปเป็นแนวทางก็จะได้เจ็ดศูนย์นะคะส่วนล่างนะคะสามหนึ่งเด่นที่สามแอดมานะคะวิ่งรูดที่สามมาสามหนึ่งมาตัวที่แอดเน้นนะคะในรอบเฉพาะกิจ ในรอบพิเศษนะคะเจ็ดศูนย์สองนะคะสามตัวมาเหมือนกันแต่สลับที่เนาะเจ็ดศูนย์สองแอดหลุดไปไปเข้าในกลุ่มนะคะล่างเจ็ดเจ็ดเด่นที่เจ็ดมาก็ไปเข้าในกลุ่มเช่นกันนะคะในรอบปกตินะคะห้าสี่หกอ่าอันนี้ไปเข้าในกลุ่มสูตรมัดรวมล่างสามแปดอ่าวิ่งรูดที่สามมาในสามแปดเสียดายมากเลยแอดไปเน้นที่สามเจ็ดกับสามเก้ามาสามแปดเนาะพี่น้องจ๋าอ่ะรูดสามยังมาในรอบนี้ยังยังโอเคนะคะในรอบ วี ไอ พี นะคะสามศูนย์เก้าเด่นที่เก้าเรามาศูนย์เก้าเก้าศูนย์ไปเข้าในกลุ่มนะคะอ่าล่างหนึ่งหกหนึ่งหกหลุดไปเนาะพี่ๆจ๋าในรูดที่สามนะคะมาในรอบเฉพาะกิจแล้วก็อ่าในรอบปกตินะคะสามแปดเนาะอ่าส่วนในกลุ่มนะคะพี่ๆจ๋ามาดูมาสี่นอยเลยนะคะสำหรับในกลุ่มเนาะสี่นอยเลยนะคะพี่ๆจ๋าเน้นไปที่สามเก้ามาในสามแปดเสียดายมากเลยสำหรับชุดสายวิ่งสายรูดนะคะอ่าพลาดไปในรอบเฉพาะกิจเนาะเสียดายแอดตัดสามออกนะคะอ่าถ้าใครสนใจก็ตาม ไอ ดี ไลน์ เลยนะคะทักมาแล้วแจ้งด้วยเนาะว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะไปกันต่อเนาะของวันที่สิบเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะวันนี้แอดก็เลิกการดึกด้วยเนาะพี่ๆจ๋าปล่อยแนวทางช้าหน่อยเนาะอ่ะตอนนี้ก็สี่ทุ่มและสี่ทุ่มกว่าเพิ่งจะได้มานั่งคำนวณนะคะอ่ะยังไงแอดก็ฝากรับชมคลิปให้จบด้วยเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะ แนวทางพรุ่งนี้แอดอาจจะลงครบให้ไม่หมดนะคะพี่ๆจ๋าเนื่องโดยเวลาไม่ทันเนาะเดี๋ยวต้องรีบพักผ่อนแล้วนะคะทำเท่าที่ไหวแต่ว่าในกลุ่มแอดยังคงลงให้อ่าทุกแนวทางเหมือนเดิมเนาะบางทีเราพัฒนาอาจจะไม่ได้ลงให้นะคะพี่ๆจ๋า อ่ะเดี๋ยวเรา มาดูตัวเด่นกันนะคะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ เอาแอดไปเขียนแป๊บหนึ่งนะคะพี่พี่จ๋า ให้วันนี้ อันนี้คือสูตรเม็ดเดียวนะคะแอดเขียนผิด สูตรเม็ดเดียวนะคะ เด่นในวันนี้นะคะแอดให้เด่นที่เก้า ห้า แล้วก็เจ็ดนะคะ แอดจะวิ่งรูดที่เก้าเนาะวิ่งรูดที่เก้านะคะพี่พี่จ๋าอันนี้ก็คือรวมทั้งหมดสี่หน่อยเนาะถ้าใครไม่ชอบก็นำห้ากับเจ็ดไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะคะ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็เก้าเก้าเด้อพี่ๆจ๋าอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะ อ่ะสำหรับในสูตรนี้นะคะแอดลงสองสูตรเนาะก็คือสูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรมัดรวมนะคะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไป อ่ะมาดูกันนะคะ สำหรับเก้านะคะแอดเน้นไปที่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็ระวังเบิ้ลเก้าเก้านะคะ อ่าอย่าลืมเด้อสายเบิ้ลนะคะ อ่าแอดก็ ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ